ครับผมนายอนุชิต บุญสุข ปวช.1ช่างยนต์วันนี้จะมาเช็คสภาพเครื่องยนต์ก่อนสตาร์ทนะครับ แล้วก็จะมาเช็คกรองกันนะครับ แล้วก็ถอดออกนะครับ แล้วก็เอาน้ำมันเบนซินล้างแล้วก็เป่าให้แห้งแล้วก็เอาน้ำมันเครื่องชโลมนิดนึงนะครับ แล้วก็ประกอบใส่เหมือนเดิมนะครับ เช็คก็ได้ แล้วก็จะมาเช็คดูน้ำมันนะครับ แล้วก็จะเห็นไส้กรองนะครับ น้ำมันเหลือเยอะนะครับ พร้อมที่จะสตาร์ทนะครับ แล้วก็จะมาเช็คน้ำมันเครื่องกันนะครับ ต้องให้น้ำมันเครื่องเท่าขีดนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะมาสตาร์ทนะครับ เปิดอะไรอยู่วะ เปิดยัง
เครื่อง
ระวัง
ไว้
นี่แหละ พร้อมครับ